ตัวแบงค์นะครับไม่ได้คุยกับนุ่นทำให้นุ่นอึดอัดจนต้องลาออกครับ ยิ่งด้านหน้าเวทีแบงค์ขอยืนยันตรงนี้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแบงค์มีการจัดการกับความรู้สึกอย่างเช่นแบงค์ไม่เคยเอาความเครียดหรือเอาความเหนื่อยเนี่ย มารวมกับการทำงานอยู่แล้ว เรื่องการลาออกของนุ่นเนี่ยบอกเลยว่ามันกระทันหันมากๆ มันเสียใจมากครับมันเสียใจมากการที่เสียเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนร่วมงานนะครับใช่ แรกเลยละกันที่ว่า ตัวแบงค์นะครับไม่ได้คุยกับนุ่นทำให้นุ่นอึดอัดจนต้องลาออก ครับเรื่องการลาออกของนุ่นเนี่ยบอกเลยว่ามันกระทันหันมากๆแล้วก็มันก็ไม่ได้มีสัญญาณเตือนมาก่อนนะครับในรูปแบบของการตัดสินใจเนี่ยก็คือทุกคนรู้พร้อมกันหมดเลยทางโซเชียล นะครับแล้วโดยที่เรายังไม่ได้มานั่งคุยกันเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มันมันมีสาเหตุอะไรสาเหตุที่แท้จริงอะมันคืออะไรนะครับและประเด็นต่อมาคือ แบงค์ตึงทั้งหน้าเวทีและก็หลังเวที ยิ่งประเด็นเนี้ยยิ่งด้านหน้าเวทีแบงค์ขอยืนยันตรงนี้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแบงค์มีการจัดการกับความรู้สึกอย่างเช่นแบงค์ไม่เคยเอาความเครียดหรือเอาความเหนื่อยเนี่ย มารวมกับการทำงานอยู่แล้วผลงานด้านหน้าเวทีมันสำคัญที่สุด แฟนคลับจะต้องได้รับความสุขอย่างเต็มที่ที่สุดส่วนด้านหลังเวทีเนี่ยมันอาจจะเป็นภาวะของความตึงเครียดของแต่ละคนในการทำงานในแต่ละวันทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองนะครับและยิ่งตอนนี้หลังเวทีอ่ะมันเปลี่ยนไปคือพอทุกคนออกไปแสดงเข้ามาหลังเวที ก็จะอยู่กับที่ตัวเองแล้วก็ไลฟ์ ไลฟ์ TikTok คุยกับแฟนคลับ มันเลยทำให้การพูดคุยกันหลังเวทีอ่ะมันน้อยลงกว่าแต่ก่อนมากๆเราอ่ะร่วมงานกันมาแปดปีนุ่นอยู่คณะแบงค์มาแปดปีและเราก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบเพื่อนนะครับ แบบเพื่อนอ่ะเป็นชนิดที่ว่าเราคุยกันได้หมดทุกเรื่อง เรื่องเล็กเรื่องน้อยหรือเรื่องอะไรเราปรึกษากันตลอดหาทางออกกันตลอดก็อยู่กันมาได้จนถึงแปดปีจริงๆครับมันจริงๆมันไม่มีเรื่องไหนเลยที่เราจะจะแบบว่าคุยกันไม่ได้และคุยกันไม่รู้เรื่องครับทุกเรื่องมันปรึกษาและมันก็หาทางออกได้หมดอย่างประเด็นเรื่องด้อมคู่จิ้น ในไลฟ์ของเพจแบงค์สอนเนี่ยที่แบงค์กำลังแสดงอยู่กับน้องปอยเนี่ยมีแฟนคลับท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์มันเป็นการเปรียบเทียบ นะครับอ่าแฟนคลับของน้องปอยก็เข้ามาเข้ามาบอกว่าเออให้เกียรติศิลปินนิดนึงนะคะอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็โอ้โหโจมตีกันแบบว่าใช่แล้วคนที่เขาดูลิเกอยู่ที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงก็เลยจะคุยกับนุ่นว่า อ่า คือแบงค์อยากให้นุ่นน่ะสื่อสารกับแฟนคลับความตั้งใจของเราอ่ะเพราะว่าในเรื่องประเด็นแฟนคลับตรงนี้เราจะให้เกียรติศิลปินให้คุณน่ะไปสื่อสารกับแฟนคลับของคุณเอง เพราะแบงค์เชื่อว่าคนที่สร้างด้อมจิ้นแบงค์นุ่นเนี่ยเป็นแฟนคลับของนุ่นเป็นแฟนคลับของดำดง ทำไมเขาถึงสร้างด้อมเพราะว่าเขารักและเขาชื่นชอบแบงค์ก็เลยให้เกียรตินุ่นอยากให้นุ่นเนี่ยไปสื่อสารเขาหน่อยสื่อสารเราอาจจะไม่รู้หรอก ใครเป็นคนทำแต่อย่างน้อยเนี่ยเดี๋ยวนี้ใช่คุณไปไปแจ้งในด้อมคุณก็ได้หรือว่าขึ้นไลน์นิดหนึ่งก็ได้แป๊บเดียวครับเดี๋ยวเขาก็รับรู้ไม่ได้ต่อว่าเลยนะครับเราคุยกันแบบเพื่อนเลยบอกว่าเออเนี่ยมันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
แล้วพอแจ้งนุ่นไปแล้วแล้ว feedback กลับมาเป็นยังไงบ้างครับพอที่แจ้งแฟนคลับ
ก็ยังไม่ได้สรุป ยังไม่ได้ได้ข้อสรุปกันเลยว่าจะยังไงนุ่นจะไปจะไปสื่อสารกับแฟนคลับไหมหรือหรือเราจะต้อง ทำยังไง ก็พอมาวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ไม่เจอแล้ว นุ่นก็ไม่ได้มาแสดงแล้วครับ
อืมพอตอนที่เจ็ดที่เขาไม่มาเขาได้แจ้งเหตุผลไหมครับว่าทำไมเขาถึง
ก็เลยยังไม่ได้ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนุ่นส่งข้อความมาหาหาพี่นุ่นที่คนรับงานของคณะครับ แชทมา ส่งมาก็ วันนี้หนูลาป่วย อ่าลาลาป่วยแล้วก็ อะไรถอยออกมาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับใช่
ใช่ไหมครับก็คือเขาขอถอยหลังไม่ได้บอก
ไม่ไม่ในในแชทครับส่งแชทมาส่งข้อความมายาวมากเลยอะไรเงี้ยก็เนี่ยครับส่งมา ซึ่งพอพอพี่เห็นรู้เนี่ยพี่น้ำเพชรครับก็รีบไลน์ไปหาเลยแต่ว่านุ่นไม่ไม่ได้เปิดอ่านอะไรครับแล้วก็ แจ้งผ่านทางพี่นุ่นอย่างเดียวในวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
แต่กับเรายังไม่มีข้อความใดๆ
ยังไม่มีครับยังไม่มีเลย
ก็คือตั้งแต่วันที่เจ็ดจนถึงวันนี้ยังไม่ได้คุยกันอีก
ยังไม่ได้คุยกันครับ
ไม่แปลกใจไหมทั้งที่เราก่อนหน้านี้เราค่อนข้างสนิทคุยกันได้ทุกเรื่องเลยแต่ทำไมเขาเลือกที่จะแบบไม่
แปลกใจมากครับแปลกใจมากเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยก็ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ้ยมันสาเหตุที่แท้จริงอ่ะมันคืออะไรเพราะว่า เราเป็นเพื่อนกันอ่ะเราเคยคุยกันได้ทุกเรื่องและเคยปรึกษาเรื่องเล็กเรื่องน้อยเราเคยแบบเฮฮาอะไรด้วยกันอ่ะมันเสียใจมากครับมันเสียใจมากการที่เสียเพื่อนคนนึงเพื่อนร่วมงานนะครับใช่ นุ่นเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถอ่ามีความสามารถในในการทำงานอะไรเงี้ย แต่ก็พอถึงตอนนี้มันก็ ก็ยังงงอยู่มันก็ยังมีคำถามในใจอยู่ว่า เรื่องอะไร ทำไมล่าสุดที่มีประเด็นดราม่า ที่นุ่นเจอดราม่าตอบคำถามแฟนคลับแบงก์ก็ให้เข้าเข้าไปให้คำปรึกษาในฐานะของผู้ที่มีประสบการณ์มาบ้าง สองการดูแลเรื่องภาพลักษณ์เวลาที่นุ่นไม่ได้มาทำการแสดง ทางคณะเราก็ปกป้องและก็รับมือกับความคาดหวังของคณะเจ้าภาพเนี่ยคือสิ่งที่เราทำมาโดยตลอด อย่างที่นุ่นบอกว่าอะไรนะที่ทำงานคือ safe zone ใช่ไหมครับ ในการในการทำงานนะในมุมมองของแบงค์นะครับหลังเวทีอ่ะทุกคนก็ต่างก็มาทำงานเนาะแล้วมันก็หลังเวทีมันมีปัญหามันมีอะไรจุกจิก แบบเยอะมากที่เราจะต้องแก้ปัญหาบางทีก็ต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้านะมันก็บางทีก็ลองตักเตือนหรือปรับกันไปนะตอนนั้นอะไรเงี้ยซึ่งที่ทำงานตรงเนี้ยมันวุ่นวายมาก และแต่ละคนน่ะเราไม่รู้ว่า ตอนเนี้ยคุยเรื่องราวอะไรในใจบ้างใครกำลังทุกข์ใครกำลังเศร้า บางทีเขาก็บอกให้เรารู้ บางทีเขาก็เก็บเอาไว้ใช่ครับแบงค์ก็เลยมองว่าที่ตรงเนี้ยมันไม่เหมาะที่จะเป็น safe zone